ถ้าคุณต้องการเป็นที่หนึ่งในใจของคนคนหนึ่งคือเป็นที่หนึ่งในหัวสมอง การเป็นที่หนึ่งในหัวสมองของคนเนี่ย คนเรารักมาจากไหนครับ1นะครับเหตุผลใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับ2นะครับมาจาก limbic brain ใช่หรือไม่นะครับไม่ใช่ครับ3มาจากสมองสัตว์ใช่หรือไม่สัญชาตญาณการสืบพันธุ์ต่างๆพวกนี้สมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วครับคิดเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิดครับไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่ครับสมองส่วนนี้เป็นสมองเห็นแก่ตัวครับเห็นแก่ความสุขของตัวเองครับเป็นสมองขุ่นมัวครับคีย์คือคุณต้องทำให้สมองส่วนนี้เสพติดคุณครับ การทำให้สมองส่วนนี้เสพติดต้องกระตุ้นสารเคมีอธิบายง่ายๆทำให้ตื่นเต้นโดพามีน2นะครับทำให้รู้สึกว่ามีความสุขนะครับคือเอนดอร์ฟินออกซิโทซินคือทำให้คนผูกพัน คุณแค่ต้องกระตุ้นเคมี3ตัวนี้เท่านั้นครับ แล้วการกระตุ้นทำไงบ้างครับให้เราเป็นที่หนึ่งในหัวสมองของคนครับ มันเป็นเทคนิคของ emotional contrast ครับเวลาที่คุณอยู่กับคนที่ เขาไม่ได้ให้คุณเป็นที่หนึ่งหรือมองคุณเป็นตัวเลือกเนี่ยมันคือเทคนิคของการโยก อารมณ์ความรู้สึกครับเช่นเวลาที่เขาดีกับคุณเขามาพูดกับคุณเขาคุยกับคุณเขานู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ ให้คุณก็คุยดีครับแต่ในบางวันบางเวลาครับให้คุณทำชินชาครับสมองมนุษย์เป็นงี้ครับอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดการขัดแย้งมันจะสนใจ แต่ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มันดูเรียบๆดูไม่มีความขัดแย้งมันจะไม่สนใจครับวันนี้ที่คุณไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเพราะเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยก็เฉยๆเขาสามารถคาดเดาได้ว่าคุณทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันคุณตื่นตอนไหนเมื่อคนสามารถคาดเดา ชีวิตคุณได้เท่ากับของตายครับมันคือเทคนิคของการเป็นพวกเดียวกันครับคนที่ไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้คือคนที่มักใช้สรรพนามคุณหรือฉันพ่อของคุณหรือพ่อของฉัน อะไรก็ตามแต่ที่มันบ่งบอกถึงความแบ่งแยกอีกฝ่ายจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกันแล้วถ้าไม่เป็นพวกเดียวกันเขาจะรู้สึกว่า มันมีความเป็นปรปักษ์อยู่ในใจลึกๆเพราะเนี่ยให้คุณเวลาคุยเนี่ยครับ ให้ใช้คำว่าเรา หรือของเราครับจะทำให้คนรู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวและสนิทสนมกลมเกลียวกับเรามากขึ้นโดยไม่มีเหตุผลครับเทคนิคที่3ครับคือเทคนิค reverse psychology ครับมันคือจิตวิทยาย้อนกลับครับ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่เร่งระดับความสนใจของเขาในตัวของคุณได้ เร็วมากขึ้นครับคุณเชื่อไหมถ้าคุณบอกแฟนคุณว่าฉันมีเรื่องของมือที่3อยากจะบอกให้คุณตาสว่างด้วยแหละ แต่คุณไม่อยากรู้หรอก พูดทิ้งแค่นี้และไม่ต้องพูดเลยครับ คุณรู้ไหมครับอีกฝ่ายมันนอนไม่หลับครับและอีกฝ่ายจะเกิดการคิดว่าเฮ้ยเรื่องอะไรวะและมันคิดดีไม่ได้เลยจำไว้ครับสมองมนุษย์เนี่ยมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอคุณเพียงแค่เป็นคนจุดประกายครับ หยอดยาพิษวันละหยด การเป็นที่หนึ่งในใจของคนเนี่ยคุณมีหน้าที่ยั่ว เขามีหน้าที่อยากครับถ้าคุณอยากได้ผีเสื้ออย่าไปวิ่งไล่ตามผีเสื้อแต่จงปลูกดอกไม้เอาไว้ครับ มันจะมี37คำถามครับที่ทำให้คุณเนี่ยรู้จักคุณค่าตนเองครับหลายคนใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของอะไรครับของการสวมหน้ากากเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเรามีคุณค่าอะไรบ้างเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าคุณค่าของเราสูงขนาดไหนเราไม่รู้ครับและใช้ชีวิตอยู่ในการสวมหน้ากากเอาไว้ครับแชร์1ครั้งและพิมพ์รหัสครับครูคมครับตามด้วยหมายเลข7ครับครูคมการันตีครับเมื่อคุณได้37ชุดคำถามอันนี้ไป คืนนี้คุณจะเข้านอนแบบหลับฝันดีเพราะคุณได้รู้จักตัวตนหรือแก่นแท้ของคุณทั้งหมดครับไม่ใช่รู้จักแค่เปลือกเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ11จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ